สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ โอ้โหวันนี้เสี่ยนุ บอกว่าลากิจหนึ่งวันนึกว่าไปวิ่งงานที่บ้านนึกว่าไปไถนาทำนาซะแล้วครับ ผมจะไปดูนาที่ อ่า ไปดูนาติดสีเลนของผมนะครับว่าข้าวเกิดหรือยังผ่านมาเจอครับโอ้โหเห็นแวบๆมาจอดอยู่ตรงนี้นี่เองครับที่อาร์มท่อไอเสียครับเสี่ยนุของเราครับ แม่เขามาทำอะไรเอ่ย ไปดูกันหน่อยสิ ทำอะไรเสี่ยนุ มาทำอะไรที่นี่ครับ ใส่บังฝุ่นไหม แล้วทำไมได้ถอดกระจกกระจกออกหมดเนี่ย
ถอดถอดเจ็ดวะ
อ๋อถอดเช็ด นี่บอกบังฝุ่นเก่า อันนี้ข้างหลังใช่ไหม โอ้โห ตัวกลางด้วยบ่ ใส่ตัวกลางด้วย นี่ครับใส่ตัวกลางด้วยครับ นี่ครับบังฝุ่น โอ้ทีมช่างเยอะแยะเลยวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทีมช่างครับ ไม่รู้ช่างชื่ออะไรกันบ้างนะนี่ปิดหน้าปิดตากันหมดแล้วนี่ แต่คนนี้จำได้แน่นอนครับ ช่างอาร์มครับ นี่ครับบังฝุ่นหลังตัวใหม่ครับ
ย่างนาเลย
ดูความหนาหน่อยดิ โอ้โห บึกเลยครับ ใหญ่หนึ่งสองสามชั้น เส้นใยสามชั้น น้ำหนักสี่สิบกว่าโลครับ ความยาวความยาวเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูความยาวหน่อยครับ สองเมตรห้าสิบ โอ้โห ของเดิมนี่แค่สองเมตรสี่สิบเท่านั้นเอง นะครับยาวกว่าของเดิม อีกสิบเซนครับ ตอนนี้กำลังเจาะรู เจาะรูขันน็อตครับ อันนี้ทำอะไรนี่ช่างน็อตนี่ทำอะไร ทำท่อคันนี้ครับผมสองข้าง โอ้ ของเล่นเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้ เป็นไงช่างเกม สบายดี เมื่อไหร่จะมีเมีย โสดอยู่ <laughs> เติมพลังครับช่างเกมบอกโอ้ ตื่นแต่ตีสี่ตีห้าลุกมาทำก่อนเพื่อนเลย <laughs> ส่วนเสี่ยนุของเราครับ ก็ประกอบ กระจกนาซาหลังเต่าครับ ถอดออกมาเช็ด เสียงเพลงก็จะดังหน่อยครับทั้งสองฝั่งนี่ เป็นต่อกระบะดำนะครับ กำลังขึ้นกระบะอยู่นี่เป็นล็อกของ อ่าเจ๊อุ่นนะครับ ของอู่ผู้ใหญ่แปะ ฝั่งนู้นด้วย ตรงกลางนี่ก็เป็นอาร์มท่อเสียร้านเดียวเท่านั้นเองนะครับด้านข้างนี่ก็จะเป็นของอู่ผู้ใหญ่แปะทั้งนั้นเลย อู่จริงเนี่ยอยู่ตรงนู้นครับมองเห็นอยู่นู่นอู่ผู้ใหญ่แปะ พิกัดทางพาดชุมพลบุรีครับถนนสาย บุรีรัมย์มหาสารคามหรือว่าสตึกพยัคฆภูมิพิสัยนั่นเองครับ ตัดโซ่แล้วครับช่างอาร์ม เรียบร้อยครับ โฉมใหม่ครับบังฝุ่นเสี่ยนุ รอชมความงามครับ เจ๊ไม่รู้ว่าเสี่ยนุนี่ขออนุญาตเจ๊เปียหรือยังนะครับเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ซะหน่อยแล้ว <laughs> เออทีมช่างนี่ก็ใจไม่ดีนะนี่ อ่าคนหนึงเอาเข้าในคนหนึงเอาเข้าข้างนอกครับ วัดเจาะรูครับ
ต้องใช้คนประมาณห้าคน
ฮะ ช่างเกมว่าอะไรนะ
ไม่มีไงครับ
เดี๋ยวจะเอาจะมาสัมภาษณ์เสี่ยนุกันนะครับ ว่าได้ขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า ขออนุญาตเจ๊เปียเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเสี่ยนุ
เมียสั่งลุย
เมียสั่งลุย แล้วใครเป็นคนจ่ายตังค์ เมีย คำสั่งก็มาจากเมีย โอ้โห <laughs> เมียสั่งลุยว่างั้นครับ <laughs> ซื้อบางฝุ่นมาเท่าไหร่
สามพัน
สามพันถ้วน ค่าติดตั้ง
ตั้งหาก
ค่าติดตั้งนี่ก็ไม่กี่บาท ไอ้นี่รวมทั้งข้างหน้าข้างหลังบอก
งาน
สามพัน กิโลละเท่าไหร่
โลละ ห้าสิบห้าบาท
หาสิบห้า
เออ มันแพงนะ
เนี่ย อ๋อแบบหนาก็เลยได้ราคานี้ถ้าแบบบางก็อีกราคาหนึ่งแบบบางก็จะสูงขึ้น โอ้ตกบ่อยเหลือเกินครับน็อต นะ <laughs> เจ๊เปียสั่งลุยนะครับ ชื่อนี้ครับจำไว้ให้ดีครับปณิธา ชื่อของเจ๊เปีย สลักไว้หน้ารถเลย เมียสั่งลุยว่างั้น สุดยอดของภรรยาก็เจ๊เปียนี่แหละครับ ขอให้เอ่ยครับบอกว่าอยากอยากได้อะไรนี่จัดให้หมดเลย ต่อไปเสี่ยนุอยากได้อะไรบอกผ่านสื่อตรงนี้ได้ไหม ฮะ
วอน
โครงการโครงการนึกนึกในใจอยู่อยากจะได้อะไรเอา
ตีสปอนไลท์
สปอตไลท์โอ้โห
เจ็ดสั้น
ฮะ
เจ็ดสั้น
สปอตไลท์เจ็ดชั้น
อนาคต
<laughs> อนาคตใช่ไหม โอ้ เอาละเจ๊เปียก็เก็บไปพิจารณานะครับ เอาลองบอกหน่อยดิสปอตไลท์อีกเจ็ดชั้นจะเอาไว้ตรงไหนบ้าง
มีสี่ มีทั้งอีกสอง
เอากระจกนี่สี่
เออ
ข้างบนอีกสอง
แล้วก็ไอ้ สั้นอีกสาม
ชั้นตรงนี้สาม
เออมีสี่
อ่าชุดนี้สี่
เออ
สาม
มีอีกสอง เป็นเจ็ดแล้วนะ
โอ้ โอ้ เจ็ดข้างบนอีกสองแปดเก้าตรงนี้อีกสองอีก สิบเอ็ดชั้นเลยนะเสี่ยนุ รวมกับของเดิมแล้วเนี่ยสิบสองสิบสามโอ้โห มันจะเป็นสิบสามชั้นเนี่ยมันจะยังไงเนี่ย
สี่สาม เจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> นั่นเองของเดิมบวกของเดิมไปด้วย
สิบเอ็ด
มันจะมองเห็นทางไหมเนี่ย
ตัวตรงนี้
<laughs> โอ้นี่โครงการนะครับ โครงการเสี่ยนุ ก็รอดูรอชม ของเดิมเฮ็ดจังไหนนี่ ของเดิมสัมปทานต่อหรือเปล่า
ขายไม่ได้ซื้อขาย
ขายเท่าไหร่บอกมาเผื่อมีคนอยากได้
เจ็ดร้อย
ขายเจ็ดร้อยนะครับตำหนิตามนี้ครับ ตำหนิ ตำหนิแค่นี้ สามารถเอาไปใส่ข้างหน้าก็ได้นะครับเอาไปใส่เป็นบังฝุ่นหน้าก็ได้ ความยาวเท่าไหร่สองเมตรสี่สิบ
ตาหาสิบ
ห้าสิบดิ
เอ้ยเออสองเมตรสี่สิบ
สองเมตรสี่สิบนะครับความยาวนะครับ สูงเด เมตรหนึ่ง สูงเมตรหนึ่ง
ประมาณเมตรเมตรกว่าๆนี่แหละ
แล้วประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ขายเจ็ดร้อย ใครสนใจก็ ติดต่อไปเลยครับอนุชานะครับ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยอนุชายอดพิกุลนะครับ เสี่ยนุ โอ้ไฟลุกแล้วครับ ไฟลุกไฟลุก โอ้โห โอ้โห นี่ครับแผนกแทงครับ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ใส่น็อตครับฝั่งนี้ครับ ใส่น็อตโดยช่างน็อต เจโน่ถูกใจไหม ฮะ <laughs> มีอย่างอยากจะขอบคุณเจเปียวะ ฮะ แหละเขาบอกเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออย่างนี้สินะ
เดี๋ยวขอบคุณต้องไปขอบคุณยังมาเลี้ยง
อ๋อต้องขอบคุณยังมาแรง <laughs> โอ้มีเซอร์ไพรส์ตอนเย็นแน่นอน
ไปแล้วก็ว่าน่าเกลียดเลยบอก
ลำดับต่อไปครับใส่โซ่ครับ อ่าช่างน็อตบอกโชว์เล็กหน่อยเอาไว้ข้างนอกเลยเนาะลูกพี่ <laughs> อ้าวจอหูก็ตรง อ้าว ว่าโดนวางช่างน็อตบอกโดนวางยาแล้ว แผนกจอหูผู้ใดแผนกจอหูนี่ใช่ไหมแผนกจอรู วางยาบอกจะเกม ฮะ ช่างเกมวางยาเขาใช่ไหม
หมอกับมีมันมาตัดเอง
<laughs> โอ้ มีวางยากันแล้วครับ เสียบไม่เข้ารู ใช่ไหม อาเกม มันรู้สึกมันยัดยากใช่ไหมมันแน่นไปใช่ไหม เดี๋ยวทำไมเด็กสิบสี่สิบห้าบอก ยังหลวมกว่านี้ใช่ไหม
แล้วมันจะได้ไหม
<laughs> เสี่ยนุเฝ้าดูอยู่ไม่ห่างครับ สวยงามครับ เก็บรายละเอียดครับ จัดระเบียบดาวครับ ดาวสวยครับ จบลงไปครับโอ้โหสวยงามครับ สวยงามมาก ที่นี่ที่เดียวครับอาร์มท่อไอเสีย ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณอยากจะทำ เป็นไงครับถูกใจหรือเปล่า ถูกใจเสี่ยโน้ตแล้วถูกใจเจ๊เปียไหม ฮะ บอโห <laughs> เอาเจ๊เปียครับถ้าดูอยู่ช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ว่าถูกใจเจ๊หรือเปล่านะครับผม เสี่ยนุบอกว่าโอ้สุดยอดสุดยอดเขาว่าจังสันครับ เดี๋ยวจะไปตบรางวัลให้ตอนเย็นนะครับ <laughs> เหลือเหลือข้างหน้ายังไม่ได้ใส่หลังล้อหน้าครับ นี่ อันนี้ย่าเท่าไดอ่ำ ฮะ เมตรยี่สิบ กว้างเลย กว้างเจ็ดสิบเซนนะครับ กว้างนี้เจ็ดสิบยาวเมตรยี่สิบ ต่อไปช่างอาร์มก็จะลุยแล้วครับ ส่วนตัวผมครับต้องจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับผม ที่นี่อาร์มท่อไอเสียสวัสดีครับ